เงือดเถอะเนาะ เนี่ยพี่น้องเห็นกล้องหลังเด้วะ อิหยังเนาะ สิบ่ได้ใส่โฟร์วินพุ่นเนาะ โอ้ ขออนุญาตใส่โฟร์นะครับ เป็นไงไร เออ ต่ำ ถังขยะมุนอุ้ยปุ้ย เอ้ย มันเป็นซอยแบบใดวะ มันบ่ได้เมาเลยพี่น้อง มาตาม GPS ทางนี้ก็ต่ำ ไปเบิ่งข้างหลังมันเป็นยังไง โอ้ย โอ้ ก็นะ แฮกหลายโพด โอ้ อีพ่อคุย โอ้ เนี่ย ถังขยะก่อน ในพี่เดี๋ยวเรา เฮ้ย บักกว้างว่ะ ถังขยะส่วนโตติ โอ้ ให้พี่น้องถอยแม่ก่อน คือล้อตรง โอ้ย มืดเถอะเนาะ อยากโหลดแทรกเตอร์มาเนี่ยเนาะ น้ำใจนะฮะ เห็นบ่ทั้งหน้านี่ไหม นี่เด้ กล้องหน้าคอยบ่ซัดอยู่นี่ โหดโพดดึก โอ้ย ประกันไม่รับเคลม <laughs> พี่น้องเอ้ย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  เอ้ย ปึ๊บ ปักผิดกันเป็นรถปิกอัพอยู่เนาะ โอ้เบียดไม่แน่นะครับ <coughs> โอ้เอาไหม เอาหาสแต็กเนี่ย
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
อันนี้ไม่ได้โทษผู้ใดนะครับเป็นเรื่องของ GPS เนาะ เนี่ย สันเขาบ่ลงคลองลงปลาดอกพี่น้องเอ้ย มันก็เป็นเรื่องปกติ บ้านเฮือง สิเจริญได้ก็ต้อง ถอยคนละก้าวนั่นแหละ ไป อันนี้เป็นชุมชนอีสานเนาะคำว่าอีสานคืออยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
อีสานมันคือไทยเด้ การตั้งบ้านไทยคืออยู่กับถิ่นฐานเจ้าของ บ่าวอีสานแล้วก็ ขี่มอไซค์เนาะข่อยขี่รถใหญ่เนาะ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เมียมันนี่เลี้ยวซ้ายพร้อม อ้อมโบสถ์ เอา ไปเลยพี่น้อง <coughs> ชีวิตเราสมัยใหม่กับ GPS นะฮะ กับพื้นที่ที่เราไม่คุ้นเคยนะฮะ ให้ไปตรงไป ไปตรงไปทางไหนวะ โอ้ย ตรงบ่ได้เลยพี่น้อง <laughs> อ๋อ เดี๋ยวก่อนละวะ โอ้ อยู่ยากแท้บ่าว
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
แม่งเลี้ยวขวาอีกบ่นี่ ตำแหน่งอยู่ซ้ายได้บ่นี่ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย
เลี้ยวซ้ายจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
พี่น้อง นั่น อย่าเชื่อมันว่าง่ายเด้อพี่น้อง GPS นี่เห็นบ่ ทางลาดยางเขามาอย่างดี เอาไปว่ามัน มันก็สิว่าซั่วตายแม่สิ <laughs> พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เอ้ย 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 ชีวิตกับ GPS นะฮะ <coughs> ในสิ่งประจำวัน บางที่บางสถานที่มันก็ไม่ใช่ในสิ่งที่เราคิดนะฮะ ไม่ใช่บ้านรัตนาพรนะครับ ถ้าพี่น้องปักพิกัดมาบ้านอุ๋งอิ๋งรัตนาพรมันสิเป๊ะเลยเด้อ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นี่ ส่องไฟแล้ว มันส่องไฟแล้ว โอ้ อยู่ดีเลย สมพอบ่กลับบ้านจักเทื่อบักห่านี่ เอา ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง